สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทาง YouTube Channel มงคลรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับพบกับผมเหมาเป๋าตุงเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับหลายๆคลิปที่ผมนำเสนอแล้วก็พาท่านผู้ชมชมไปก็จะเป็นเชฟโรเลตนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัว cab สี่ประตูนะครับหรือว่า cab เตี้ยตัวต่ำแต่วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมตัว สี่ประตูตัวเตี้ยมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆพองามนะครับให้มันดู ลงตัวลงตัวนะครับไม่แต่งเวอร์หรือว่าแต่งซิ่งจนเกินไปนะครับตัวนี้แต่งพอหล่อๆพอดูงามนะครับสำหรับ Chevrolet Colorado C-Cab นะ C-Cab นะฮะ ตัว สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับสีแดงแจ่มๆคันนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวพาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่า เชฟโรเลตเนี่ยคันนี้นะครับโฉมนี้บอกเลยว่าเป็นโฉมเชฟโรเลตเนี่ยผมบอกเลยเลยกล้าการันตีเลยว่าโฉมนี้บอกเลยนะครับว่าเชฟโรเลตที่เขาทำออกมาเนี่ย ขายดีมากๆนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าโฉมหน้าหล่อนั่นเองสำหรับแฟนคลับของเชฟนะครับกระจังหน้านี่นะครับนี่ เป็นสีดำเงา piano black นะฮะนี่ครับตัวนี้ไม่ได้ทำมานะครับตัวนี้เป็นมาจากโรงงานแต่ถ้าเป็นรูปโบนะครับสัญลักษณ์ของเชฟโรเลตเนี่ยตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับทำสีดำมาให้มันเข้ากันกับตัวรถนะครับเพื่อว่ามันจะได้ตัดสีแดงแล้วก็ดำนะครับมันจะได้ดูลงตัวกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะฮะตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับเป็นตัว แบบฮาโลเจนมานะครับฮาโลเจนเนี่ยข้อดีของเขาก็คือนอกจากจะให้แสงสว่างที่สว่างแล้วนะครับการบำรุงรักษาหรือว่าการซ่อมแซมเนี่ยหลอดไฟเนี่ยราคาถูกด้วยนะฮะมากับไฟตัดหมอกนะครับดวงใหญ่ๆที่เป็นเอกลักษณ์ของเชฟโรเลตเลยนะครับ เชฟโรเลตเนี่ยเขามีเอกลักษณ์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะฮะก็คือไฟหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ขาวใสนะครับเหมือนกับรถแบรนด์ทั่วๆไปนะครับของเขามันจะออก ออกเหมือนรมดำนิดๆนะครับตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของเชฟโรเลตส่วนแม็กนะครับตัวนี้เป็นแม็ก นี่หล่อๆเลยนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ขอบ สิบแปด นะครับมาพร้อมกับยาง ปีใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับตัวนี้ยางใหม่แม็กรอนะครับมาเลยข้างในนะครับนี่เป็น ครอบปั๊มเบรกมาครับเบมโบมาให้นะครับสีแดงนะครับตัดกับตัวรถนะครับตัดเข้ากับสีรถนะครับส่วนนี่กระจกมองข้าง ใส่ตัวแต่งมาให้นะครับนี่ คราฟสแควร์ นี่หลายๆท่านก็จะมองดูว่า คืออย่างที่บอกไปว่าคันนี้นะครับแต่งให้มันพอดูหล่อพอดูงามให้มันลงตัวนะครับไม่ใช่ว่าแต่งซิ่งแต่งอะไรจนเกินไปนะครับอันนี้นะครับถ้าแต่งซิ่งเกินไปมันก็จะเป็นขวัญใจหมวกทองไปนะครับ เราก็แต่งพอพองามๆนะครับส่วนด้านในนะครับก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเชฟโรเลตไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับก็ยังเป็นเบาะผ้า two-tone สีเทาดำนะครับเดิมๆอยู่เลยนะครับตัวนี้คอนโซลด้านหน้าไม่ว่าจะจอนะครับแอร์นะครับก็ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่เลยนะครับอันนี้ไม่ได้แต่งซิ่งไม่ได้เอาออกมาหรือว่าเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ เราจะพาท่านผู้ชมมาดูความเดิมความงามของเม็ดอาร์ครอยปั๊มนะฮะจากโรงงานมา เขาทำมานี่ครับ บ่งบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเขาแต่งแค่ภายนอกนะครับภายในหรือว่าอะไรรถมันยังเดิมๆอยู่เลยด้วยเขาที่เป็นรถปี สองพันสิบเก้า มันก็เลยยังคงความเดิมความสวยงามอยู่นะครับตอนนี้นี่ อีกอย่างหนึ่งนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับเวลาเราเปิดประตูรถกระบะรถหรือรถเชฟโรเลตเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเข้ามาใกล้ๆครับกระจกนะครับตัวนี้สมมติว่าผมเปิดประตูออกมาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเปิดกุญแจหรือไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ประตูของเชฟโรเลตเขาจะลดลงมาประมาณนี้นะครับนี่หลายๆท่านก็จะสงสัยหลายๆท่านไม่ทราบนะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับแรกๆก็จะมองว่ามันพังหรือเปล่านะครับมันไม่ได้พังนะครับเขาออกแบบมาเพื่อนะครับเปิดปุ๊บลดลงมาเนี่ยเพื่อลดแรงดันอากาศภายในห้องโดยสารบางบาบางทีนะครับเราเปิดออกมาปุ๊บมันไม่ลดลงมาเราจอดไว้นั่นปิดประตูเข้าไปมันก็จะไม่แน่นเราต้องใช้แรงปิดเข้าไปแรงๆนะครับแต่เปิดประตูปุ๊บตัวนี้แรงดันอากาศมันลดลงมันก็ใช้แรงไม่เยอะในการปิดประตูนะครับตัวนี้เขาออกมาด้วยประการฉนี้นั่นเองนะครับสำหรับเชฟโรเลตส่วนกระบะท้ายนะครับตัวนี้มีให้ดูกระบะท้ายตัวนี้ ของเขาเป็นรถซิ่งแต่งซิ่งมาจะไปใส่แม็กไลเนอร์มามันก็จะไกลอยู่นะฮะสำหรับรถเชฟโรเลตคันนี้นะครับสีแดงงามๆคันนี้แต่ความเดิมความสวยก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมรอย ซิลิโคนเดินตามรอยนะครับก็ยังอยู่ครบนะฮะไม่มีการ ไปทำสีไม่มีการไปตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้นี่เปิดให้ดูนะครับนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คน็อตจุดต่างๆนะครับใต้ ในฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ครับ นี่นะครับไม่มีรอยหมุนไม่มีรอยแคะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางที มองสีแดงนานๆนะเราก็มองออกไปข้างนอกแล้ว มันก็จะเป็นมืดๆนะครับ ตาเสียสีของตานะเวลาเราจ้องอยู่ตรงนี้นะครับ มาครับท่านผู้ชมเรามาชมภายในกันนะครับ ภายในรถคันนี้เป็นสี่ประตูนะฮะ เบาะข้างหลังก็ยังเดิมๆอยู่นะครับไม่มีรอยย่นรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมใหม่สวยนะครับแล้วก็จะมีพรมนะครับข้างล่างเจ้าของเดิมเขาใส่มาสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นตาหมากรุกนะครับ ดำเขียวนี่ ไปดูภายในกันนะฮะสำหรับภายใน รถคันนี้นะครับนอกจากราคา ชุดแต่งยางใหม่มาแล้วนะครับไมล์ก็ยังน้อยด้วยนะครับปีใหม่ไมล์น้อยนะครับชุดแต่งพองามพอหล่อนะครับมาครับมาชม ภายในกันนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดกิโล สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลนะครับส่วนคอนโซลหน้าความก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเชฟโรเลตอยู่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเขาก็จะเน้น ในเรื่องของการใช้งานความสะดวกสบายนะครับไม่ได้เน้นออปชั่นอะไรที่มันสลับซับซ้อนมากมายนะครับไม่ได้มีมาเยอะแยะอะไรนะครับ ประตูก็ คงความเป็น เชฟและก็ให้ความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าอาข้างกระจกปรับ ทั้งสี่บานก็ยังเป็นไฟฟ้านะฮะแล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ manual หมุนปรับทิศทางนะครับตัวนี้ใช้งานสะดวกสบายนะครับง่ายต่อการใช้งานนั่นเองนะครับไปผมพาท่านผู้ชมไปชมภายในกันว่า รถคันนี้เห็นแต่งแต่งใส่ล้อแต่งแต่งใส่ล้อหล่อๆมาเนี่ยคือห้องเครื่องเขาทำอะไรมาไหมนะฮะ ไปชมกันเลยนี่สีแดง มองนานก็ไม่ดีนะครับบอกเลย มาเข้ามาใกล้ๆ นี่เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ น็อตใต้ฝากระโปรงนะครับเดิม เดิมไม่มีรอยขันไม่มีรอยทำสีนี่ครับน็อตเชฟนะครับเอกลักษณ์ของเชฟน็อตเขาก็จะไม่เหมือนใครนะครับนี่ครับ ก็จะเป็น หกเหลี่ยมมาให้นะครับ แล้วก็น็อตตรงคานนะครับคานหน้าเนี่ยเดิมทุกจุดนะครับนี่ อันนี้ก็บ่งบอกได้เลยนะครับว่ารถคันนี้อย่างที่บอกไปว่า แต่งให้พองามนะครับไม่ได้แต่งซิ่ง จ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับคันนี้สำหรับ CHEVROLET COLORADO คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed แล้วนะครับคันนี้เนี่ยความเดิมความสวยมีไปแล้วให้แล้วนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยๆหลักหมื่นนะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเชฟโรเลตคันนี้สีแดงแจ่มๆงามๆเลยนะฮะแม็กขอบสิบแปดยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับและก็เครดิตดีฟรีดาวน์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อหรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดในการออกรถได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม ห้า เก้า นะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับได้รถสี่ประตู แม็กแต่งมาให้เรียบร้อยยางใหม่เปลี่ยนมาให้ของเหลวอะไรเช็คมาให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งหลายๆท่านนะครับ ที่กังวลเป็นกังวลกับการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ต่างๆอะไรนะครับ จะมีไหมนะครับสำหรับเชฟโรเลตบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยอะไหล่ของเขาเนี่ยหาง่ายมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไหล่แท้อะไหล่เทียมอะไหล่เทียบอะไหล่ถอดมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ศูนย์บริการ ต่างๆ ก็ยังเปิดให้บริการอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ให้บริการสำหรับแฟนคลับของ เราชาวเชฟโรเลตอยู่นะครับสำหรับท่านที่มีรถเชฟโรเลตก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าอะไรจะไม่มี การซ่อมบำรุงศูนย์อะไรคือ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้มันมีอะไรอย่างแน่นอนนะครับ ลองนึกถึงรถที่ปีเก่าๆต่ำๆนะครับ พวกรถยุโรปที่เก่าๆที่เขาหามาแต่งมาสขายกันนะครับ อันนั้นเนี่ยเขายังหาอะไรได้แต่รถเราเนี่ยปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เนี่ยอะไรบอกเลยว่าหาง่ายหาง่ายแน่นอนนะครับ เพียบเลยบอกเลยว่าเพียบนะครับสำหรับเจ้าเชฟโรเลตคันนี้นะครับนี่ ครับผมสำหรับวันนี้ผมเหมาเป๋าตุงขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรถอะไรนั้นนะฮะรอติดตามรับชมหรือท่านที่ต้องการที่จะให้ผมพาไปชมรถรุ่นรุ่นไหนยี่ห้ออะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมเหมาเป๋าตุงจะพาท่านผู้ชมไปชมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ